มันมีวันหนึ่งที่หนูสั่งข้าวขาหมูมากินเดี๋ยวทีเนี้ยหนูก็เลยแบบวันนั้นอยากกินแตงโมมากเลยทำยังไงดี ปรากฏว่าเลื่อนไปเจอที่ร้านเขียนว่าน้ำแตงโมเย็น เราจะแบบน้ำแตงโมเย็นเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นหนูก็แบบสั่งน้ำแตงโมเย็นมา แล้วพอมาส่งที่บ้านปุ๊บมาเป็นถุงเลยทุกคน แล้วแบบร้อนด้วยนะ เป็นน้ำแตงโมถุงร้อนเลยก็คือแบบว่ามันปลอมมากเลยนะมันเป็นน้ำแตงโมปลอมอ่ะ แต่ก็คิดว่ามันอาจจะไม่แย่ก็ได้ หนูก็เลย ปลอมมาก <laughs> ปลอมปลอมมาก ไม่มีอะไรปลอมเท่านี้อีกแล้ว น้ำแตงโมอะไรวะเนี่ย โอ้โห ปลอมกว่านี้ก็หมาแล้ว นั่นปลอมปลอม
อยากไปไหน
ตอนแรกอะจะคุยเรื่อง Armored Core แต่ว่ามันเป็นกลุ่มเฉพาะคนไปหน่อยกูเลยเรียกกันดั้มเบเกอร์2
โอ้ยไม่ใจเลยล่ะแก โอ้
ถ้ากูพูด Armored Core กูพูดได้ยาวแบบยาวเป็นชั่วโมงก็เลยหยิบกันดั้มเบเกอร์2ที่แบบว่ามาอวยคมให้พวกมึงอยากจะเล่นกัน
อ่า อ๋อภาคสี่แทนนะครับ ซื้อง่ายกว่าถูกลิขสิทธิ์ด้วย
ภาค2ก็พอๆกับภาค4อ่ะแถมดีกว่าด้วย
อ้าวแล้วคิดว่าบ้านทุกคนมีคอนโซลเหรอ
ไม่มี
งั้นทุกคนครับเชิญครับกันดั้มเบเกอร์4ใครยินดีต้อนรับครับผม
ถ้าคุณจะกันดั้มเบเกอร์4อ่ะคุณไปเล่นกันดั้มเบเกอร์3ดีกว่าไอ้อะ
แต่ภาค3มันไม่มีใน PC ไง
เอาเหรอ
เออ
ลง PC มันกากว่ะ
อะไรเนี่ยแชทคุณโซดาครับพี่โคแพ้แล้วผ่าน
กูไม่ได้แพ้แล้วผ่านเว้ยมันคือความจริงโซดามึงเงียบปากไปกูขอร้อง
<laughs>
น้องฮันนี่บอกว่าอย่าลืมตีบอส กดรับของกันด้วยนะ อุ๊ย อุ๊ยอิฟยูได้ช้าง อุ๊ยอิฟยูได้ช้าง ช้างช้างช้างกันกล้วย เอาโอ้โห
ใหญ่มากๆ โอ้โห
เอ้ยมันสวนสัตว์ก่อนจะเข้าร้านเราได้นะคะต้องลอดท้องช้างไปก่อน โอเคปะ
แล้วก็ไปซื้อถังผสม ทำไมมีแต่น้ำเปล่าล่ะ เชี่ยวไม่มีเงินจ้างคนมาทำงาน ไหนอะคนเสิร์ฟเราไปไหนอะไม่มีตังค์ใช่ไหม ไม่นะแป๊บนึงนะครับลูกค้าสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ คุณลูกค้าอย่าติดกับคนอื่น คุณลูกค้ากลับสู่วิถีสามัญนี่ครับ นี่ครับ ใจเย็นนะครับ บอกให้ใจเย็นไงทำคนเดียวอยู่ เออเสิร์ฟ นี่ครับลูกค้า ร้านโสโครกนิดนึงนะครับ ช่วงนี้บ้าเอ้ยถังปูนเปลี่ยนชีวิตเราได้
โอเค โอเคคืนนี้ปิดละ Neo Galaxy Prime Photon Dragon ครับ ถอด1 overlay เรียก Galaxy Eye Photon Dragon ออกมา เพิ่มพลังโจมตีของ Prime Photon เป็น 2 เท่าครับ โจมตีให้จะเป่าแก้เป็นผุยผง Photon Stream ทำลายล้าง
Surprise!
ไอ้เชี่ยยูเบลเอาอาป้าเอ้ย เอาไม่โคตรอนิเมะเลยอะ